สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่อง Noonninn นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวท็อปเปอร์จากแบรนด์ Bewell กันค่ะ ซึ่งตอนนี้นุ่นก็ลองนอนมาได้ 5 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกหลังจากการใช้งานให้ทุกคนฟังกันด้วย ตัวนี้เขาจะเป็นท็อปเปอร์ที่สามารถปูไปบนฟูกที่นอนเราได้อีกทีนึงนะคะ เป็นตัวเสริมสำหรับใครที่มีปัญหาในการนอนอย่างเช่น ฟูกที่นอนอันเก่าของเรามันนอนไม่สบาย นุ่มไปหรือว่าแข็งไปแล้วมีอาการปวดหลังนะ ตัวนี้เขาก็คิดค้นร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการยศาสตร์นะคะ หรือว่า ergonomic นะ ก็เลยเรียกว่าเป็น ergonomic topper ได้นะคะ ส่วนประกอบด้านในก็จะมีทั้งหมด 2 ส่วนก็คือด้านที่เป็นผิวของเขานะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นฟูกที่เป็น Memory Foam 2 ความแน่นจะวางทั้งหมด 5 โซนตามแนวขวางนะคะ ซึ่งการที่เขาทำความแข็งความนุ่มสลับกันจะช่วยให้รับสรีระได้ทุกความโค้งเว้าของกระดูกสันหลัง นอกเหนือจาก Memory Foam ทั้ง 5 โซนของเขานะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนนอนสลับด้านได้ 2 แบบนะสำหรับใครที่ชอบนอนนุ่มๆหน่อยแล้วก็จะเอาเป็นผิวสีฟ้าขึ้นด้านบนนะคะ ส่วนใครที่ชอบนอนแข็งหน่อยก็จะเป็นด้านสีขาวขึ้นข้างบนนะ ซึ่งนุ่นก็คือเลือกเป็นด้านสีขาวขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็อีกแบบนึงคือตัวปลอกผ้าที่หุ้มท็อปเปอร์อีกทีนึงเขาก็สามารถเลือกได้ 2 แบบด้วยนะ คือแบบมีความเย็นแล้วก็มีความนุ่มสบายนะคะ ด้านความเย็นก็จะช่วยลดอุณหภูมิร่างกายขณะนอนได้ 1-2 องศานะทำให้เราหลับเร็วขึ้นหลับสนิทตลอดคืน ส่วนใครที่ชอบด้านนุ่ม ด้านนี้เขาก็จะเย็บจากเส้นใยทอพิเศษนะคะ ให้ความนุ่มสบายแต่ว่ายังระบายอากาศได้ดี เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วย ส่วนตัวนุ่นเป็นคนขี้ร้อนนะ นุ่นก็จะเลือกเป็นด้านที่มีความเย็นนะคะ ขึ้นข้างบน ผ้าก็จะมีความลื่นๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการสลับด้านนะคะ เขาก็จะมีซิปให้เราเปิดปิด เพื่อที่จะสลับด้านเย็นกับด้านนุ่มสบาย แล้วก็ถอดเอาไปทำความสะอาดได้ด้วยนะ แต่ว่าตัวท็อปเปอร์อาจจะแบบไม่อยากให้โดนน้ำนะตัวท็อปเปอร์ด้านใน ส่วนผ้าด้านนอกก็ถอดไปซักได้ตามปกติค่ะสำหรับใครที่กังวลว่าถ้าซื้อท็อปเปอร์ตัวนี้แล้วจะเอาไปปูทับฟูกที่นอนเราได้ไหม ตัวนี้ทาง Bewell เขาก็คิดมาแล้วนะคะ ว่าสามารถปูทับฟูกที่นอนได้ทุกแบบเลยนะ ตัวนี้นอกจากที่เขาจะวางบนฟูกที่นอนได้แล้วนะ นุ่นคิดว่าสามารถปูบนพื้นได้เลย เนื่องจากเขามีความหนาถึง8เซนติเมตรนะ ลงไปกระโดดลงไปเหยียบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบจมถึงพื้นนะคะ คิดว่าสามารถเอาไปปูได้นะ และตัวท็อปเปอร์อันนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 200 กิโลกรัมเลย มีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ ก็คือ 3.5 ฟุต 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุต อันนี้ของเราก็คือเป็น 6 ฟุตค่ะ หลังจากที่ลองนอนมาแล้ว 5 วันสิ่งที่สังเกตได้ถึงการเปลี่ยนแปลงคือ เวลาตื่นมามันไม่ค่อยปวดเมื่อยตัวนะคะทุกคน ด้วยความที่ส่วนใหญ่นุ่นจะชอบนอนตะแคงนะ ปกติถ้าเรานอนฟูกที่นอนเดิมมันจะทับแขนตัวเองนะ เพราะว่าฟูกที่นอนเดิมนุ่นค่อนข้างจะมีความแน่นสูงนะคะ แขนนุ่นก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เหมือนกับว่าพอเราวางศอกลงไปศอกมันก็จะลงไปตามน้ำหนักของ Memory Foam นะคะทำให้สรีระของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้แบบสมดุลสบายขึ้นนะรวมไปถึงการนอนหงายที่นุ่นชอบนอนด้วยนะอย่างนอนหงายปกติหลังก็จะแบบโค้งขึ้นมาจากที่นอนนิดนึงนะคะต้องเอาหมอนข้างมาแบบวางใต้เข่าเงี้ยแต่อันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้นะเพราะว่า Memory Foam เขาก็จะโค้งขึ้นมาแบบนี้ตรงหลังใช่ไหมและตรงก้นก็จะแบบจมลงไปนิดนึงแบบนี้นะคะให้การนอนเรามันเป็น slope แบบนี้ไปได้นะและจุดเด่นของท็อปเปอร์นี้ที่นุ่นรู้สึกว่าแตกต่างจากฟูกที่นอนเดิมมากๆคือการนอนคว่ำค่ะโดยปกตินุ่นจะชอบนอนคว่ำเล่นมือถือนะทุกคนเวลาเรานอนคว่ำจะรู้สึกว่าอกโดนกดเข้าไปแต่อันนี้คือแบบมันมีความสบายมากนะคะที่อก Memory Foam เขาเหมือนจะปรับสมดุลให้กับน้ำหนักมันถัวเฉลี่ยใกล้ๆกันหมดนะก็เลยทำให้สามารถนอนคว่ำเล่นมือถือได้เป็นระยะเวลายาวนานโดยที่เราไม่เมื่อยนะคะรวมถึงการนอนคว่ำแบบตอนกลางคืนด้วยนะสำหรับใครที่ชอบนอนคว่ำนุ่นคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์ส่วนตัวคิดว่าเป็นฟูกที่เหมาะกับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดหลังนอนหลับไม่สบายนอนหลับไม่สนิทหรือมีความรู้สึกว่าต้องการเปลี่ยนประสบการณ์ในการนอนแบบใหม่นะคะนี่ก็น่าจะเป็นท็อปเปอร์ตัวจบที่เหมาะกับทุกคนที่ชอบในการนอนนะคะรวมถึงนุ่นด้วยนุ่นชอบนอนมากก็เลยให้ความสำคัญกับการนอนเป็นพิเศษนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิว Ergonomic Topper จากแบรนด์ bewell ที่นุ่นนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเขาก็มีทั้งหมด 3 ไซส์เลยนะทั้ง 3.5 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตนะคะแล้วเขาก็มีรับประกัน 1 ปีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอตัวไปนอนก่อนแล้ว